สวัสดีพี่น้อง นี่เด้อสิให้เบิ่งหยังพี่น้องจ๋า ในนี้ก็จะมีต้นอะไรนะบลูเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย ไว้บ้านคุณปอกเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าบลูเบอร์รี่ไปเอาบ้านคุณปอกนะไปซื้อเพิ่นแล้วก็จะเอาไปเพิ่นก็ไม่คิดตังค์หรอกนะใจดีหลายนะแล้วก็จะเอาไปให้คุณรักปลูกพี่น้องจ๋าในสวนที่เราไปปลูกผักกันเดี๋ยวเราไปดูบ้านคุณรักดีกว่าพี่น้องจ๋านะเอามาให้เพิ่นนะ
มันบ่แม่นดอกมันเป็นหน่วยแล้ว
<laughs> เห็นบ่
ออกแล้ว
อะไรคุณนาย
นี่เอาเก็บกินเลย Eet maar, eet maar op, proef maar eerst, proef maar.
มันหวานบ่ล่ะ
บ่รู้อุ้ยมันคืออยู่ในดินนั่น
เขาฝังใส่ดินไว้เนาะ
บ่มันดินมาแสะซิมึงให้วิมซิมึงก่อนนะ
พี่น้องของอัน
ออกแล้ว
ของคุณนายป๊อกนะ
<laughs> มาลักของปู่ปู่แม่ยากิน <laughs> เอาวิม proef maar eens.
ให้นางงามซีม
คาต้นเลยงามเนาะ
เอานี่เด้น้ำเอา
Warm.
หวานติ
Ja, lekker.
อ่ะนี่ฮะถือ
เอานี่อุ้ยพี่ดกแท้เนาะดกบ่
นางงามผู้ช่างชิม นี่บลูเบอร์รี่พี่น้องจ๋า
นี่แม่นหน่วยใหญ่มันบ่แม่นดอกมันเป็นหน่วยแล้ว
<laughs> เห็นบ่
จังซี่นะ
เบิ่งอันเพิ่นปลูกไว้จังซี่ก็เป็นหน่วยที่จันว่าเห็นบ่
ดินมัน
ดินสวยเนาะไป
ดกเนาะ ดกเนาะ
ดกด้วยอ่ะ
Zij pak beetje,
สวัสดีพี่น้องมาเด้อนี่มาเอาอะไรนะ
beetje die is fan, beetje fan.
Ja, niet genoeg bessen.
ต้นบลูเบอร์รี่ Yeah, it's good กันเนาะ Walter it's good นะนี่เด้งามๆนี่เอา
Een beetje verder kijken is meestal beter.
Waar?
Een beetje ver, een beetje ver.
ได้แล้วไป10ต้นพอดีเลยไม่ใหญ่ไม่น้อยเอาลาเวนเดอร์ด้วย4ต้นเอาต้นใดก็ได้ต้นมันคือกันตัวเนาะ
Hoeveel?
ฟรี alsjeblieft
Ben je zeker dat dat genoeg is?
yes
Maar volgende jaar komt
Tomorrow, oh, maybe a few more.
Volgende jaar.
ไปคุณนาย
What you think?
มันใส่ไปได้ได้ใหญ่เต็มหมดเลยเห็นบ่เห็นบ่เป็นหน่วยเห็นบ่คุณนายอุ้ยกินได้เลยนะคะอุ้ย
อุ้ย พอดีแหละ
คุณนายตื่นเต้นเลย
มักมักมักแฮง
มันสิหักเด้อคุณนาย
โอ้ยโอ้ย คือได้มาหน่อยแต่ว่าถ้าเห็นแบบนี้แล้วคือหน่อยแต่ว่า
ใช่ไหมสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะ
โอ้ยอันแปะผักอันต้นน้อยๆอยู่
โอ้ย
<laughs> อยู่ในแซ่บเหรอ
เห็นไลฟ์สดไลฟ์สดกินบักอันส้มตำอยู่คุณน่ะ
สตอกินตำสมตั้ง
กินส้มตำใช่ไหมฮะ
สตอ กินแห้งเลย
อุ้ยเล
นั่งิแปะผักอยู่
ศ ขายหมดละเตี๋ยเขาเอาไปหมดละบ่
โอ้ยหมด ไว้หมดแล้วอันนั้นเรือ
พี่น้อง
อันนี้ก็เฮ็ดใหม่ อันนี้ก็เฮ็ดใหม่เนี่ยเอาเจาะไอ้แจะ
นี่เห็นบ่ เฮ็ดอีหยังอยู่บางหนึ่งนี่แยกผักนี่บ่
นี่แหละแยกผักอันนี้แหละกะเพรา
นี่พี่น้อง
เอาเจาะไอ้แจะเล่นอยู่นี่แหละ
บ่เพิ่นจะได้ส่งเพิ่นอยู่เตี๋ยเพิ่นสิ
มือวานนี่มือวานมือก่อนนี่ก็ส่งเพิ่น
นี่ผักพี่น้อง
มันหมดแล้วมันหมดไปแล้วนะ หมดแล้ว
เห็นบ่
กะเพรา มันเทิงน่ะกะเพรา หมดแล้วต้นพงพริกหมดแล้วผักอีตูต้นใหญ่ก็หมดแล้ว
เออเนาะ หมดแล้ว
หมด
นะ เขาเอาไปหมดเลย
เออบ่มีหยังหมดแล้วเห็นน่ะ
Lot of babies.
นี่เบบี้มันขึ้นแล้วได้ข่อยไปปลูกมันนั่นเห็นบ่
นี่
มันเริ่มใหญ่กว่านี้แล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้นคักแล้ว ที่ข่อยไปปลูก
เดี๋ยวคือบ่เฮ็ดเป็นกระถางนะเอากระถางแบบเนี้ยไปอ่ะเฮ็ดเทียนให้เอามะเขือใส่
นี่ก็บ่ได้แจก
ถ้าอันใดเหลืออันใดเฮาขนไปจังซี่นะ
นี่แหละเด้อพี่น้องคนไทยในเบลเยียมก็ปลูกผักจังซี่ล่ะเด้อจ้าเห็นบ่
เอาเจาะไอ้แจ๊ะ เฮ็ดเพราะอัน
ผักเปิดในโรงกระจกจังซี่ล่ะเห็นบ่เอาเจาะเอแจะก็พอได้เงิน
วันหยุดนะ
ค่าขนม
เพราะค่าขนม5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาท เพิ่นมาเอาไปขายให้เขา100 1 ยูโรเขาก็ไปขาย2 ยูโรอย่างงี้เนาะ
จังซั่นล่ะ
ค่ารถค่าน้ำมันเนาะ
คนเอาไปปลูกกะ
เอาไปปลูกเห็นบ่
ก็ได้คือกันจังซี่เขาก็เอาไปปลูก
กันมะเขือนี่ก็เขาจะเอาไปขายแล้วไปแจกทีนี้นะ
อันเนี้ย
มะเขือเทศตัวนั้น
ก็ยังมะเขือเทศ
ที่ว่าจะไปปลูกนี่อันนั้นบ่ในรั้วนั่นบ่
นั่นน่ะมันเป็นดอกแล้วนะยังว่าบ่มีเวลาจะเทื่อ
เอาไปปลูกในรั้วเอาไปลงเลยค่ะเห็นไหม เนี่ย
จังว่า
เอาไปลงเลย
ที่ไปปลูกไว้บ่ที่ไหนนะ
ก็ปลูกก็ได้นี่เอาวันนี้ใครจะเอาไปปลูกล่ะทั้งนั้นนะ
อีกจะ มื้อนี้ก็ฝนตกก็ไปบ่ได้อีกแล้ว
ไปมือหลังก็ได้คุณนาย อันนี้ผักอะไรสลัดใช่ไหมคะ
สลัดสลัด
นี่สลัดพี่น้องสลัด
ใส่กระถาง
อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดใส่กระถางเพิ่นเอาไปขายอันจังซี่ขายจักบาทคุณนาย
2 ยูโรแต่มันใหญ่ส่ำนี้ก็เพิ่นก็ขาย2 ยูโร
มาที่เจ้าขายส่งให้เขาขายยังไง
หนึ่ง
หนึ่งเขาก็ไปขายสองใช่ไหม
หนึ่ง เขาไปขายสอง
นี่เขาก็มารับอยู่นี่เลยบอกเมื่อวาน
เพิ่นก็ขาย เมื่อวานนี่เพิ่นก็เมื่อวานก่อนนี่เนาะเพิ่นก็มาขนเอาอยู่นี่ล่ะไป
บอกโอ้
ก็เฮ็ดเอาจอยแจะยุ่งสิล่ะ
ย เล่นก็ได้หลายบาทหลายเงินหลายทองอยู่เด้อนี่เนาะ
มัน
มีบักเขือนำเห็นบ่
หยุดเนาะ มันหยุดเนาะเฮาก็สิไปไสจังซี่นะ
นี่บักเขือก็พอได้ขาย
หมดแล้วหมดแล้วต้นมะพุงพริกมะเขือกับมะเขือเรือแล้วต้นน้อยๆแล้ว
แม่นบ่ ต้นใหญ่เพิ่นก็เอาไปหมดแล้ว
ต้นใหญ่เพิ่นเอาไปหมดแล้วก็ลืมมีที่สิแจกที่เนี่ย
เห็นไหม
จักหน่อยก็สิแจกด้วยเนี่ย
แต่ พอดีไม่มีงานเลยไม่ได้แจกใช่ไหมฮะ
บ่มีงานเลยแจก